เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2567 แพทย์หญิงเพชรดาว โต๊ะมีนา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในการประชุมขับเคลื่อนงานการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือ อววน สู่การพัฒนาจังหวัดปัตตานี โดยมีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ในฐานะหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการ อว ส่วนหน้าจังหวัดปัตตานี รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงานร่วมกับสถาบันการศึกษาและหน่วยงานในพื้นที่ งานประชุมได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นางพาติเมาะ สะดียามู กล่าวต้อนรับ ผู้แทนกระทรวง อว ผู้แทนหน่วยงานราชการในพื้นที่ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการ วิสาหกิจชุมชน และนักวิจัยจากสถาบันต่างๆ รวมทั้งสิ้นกว่า 450 คน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกล่าวว่า จังหวัดปัตตานีและสถาบันการศึกษาทำงานร่วมกันหลายด้าน เพื่อร่วมพัฒนาจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการร่วมกันทำแผนพัฒนาจังหวัดปัตตานี ที่เกิดจากการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นระบบ จากนั้นแพทย์หญิงเพชรดาว โต๊ะมีนา ประธานในการประชุมกล่าวเปิดงาน และสะท้อนความเห็นต่อบทบาทของมหาวิทยาลัยกับใช้องค์ความรู้ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ โดยเน้นย้ำว่าการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนใต้ ต้องดำเนินการควบคู่กันไปทั้งทางด้านการศึกษา สุขภาพ สังคม และเศรษฐกิจ และขอให้สถาบันวิชาการทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ใช้งบประมาณงานวิจัยให้เกิดประโยชน์สูงสุด และในอนาคตอันใกล้นี้ กระทรวง อว มีแนวทางจะจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนงาน อว เพื่อกำหนดโจทย์การวิจัยที่ตรงกับความต้องการของพื้นที่อย่างแท้จริง งานประชุมการขับเคลื่อนงาน อววน สู่การพัฒนาจังหวัดปัตตานีในครั้งนี้ นับเป็นโอกาสสำคัญที่ผู้บริหารและตัวแทนจากหน่วยบริหารและจัดการทุนวิจัยระดับประเทศถึง 6 แหล่ง ได้เดินทางมาร่วมให้ข้อมูล เพื่อนำเสนอกรอบการสนับสนุนทุนของแต่ละแหล่งทุน และช่องทางการขอรับการสนับสนุนได้แก่ ตัวแทนจากสำนักงานปลัดกระทรวง อว สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือ วช สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ สนช หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท หน่วยบริการและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถการแข่งขันของประเทศ บพข และหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคน และทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษา การวิจัยและสร้างนวัตกรรม บพค ในงานยังมีการเสวนาที่น่าสนใจในหัวข้อแรงงานที่ต้องการหรืออาชีพในอนาคตของจังหวัดปัตตานี จากมุมมองของภาครัฐ ภาควิชาการ และภาคเอกชน โดยการเสวนาระบุว่าปัตตานีมีประชากรในวัยแรงงานถึง 45% อย่างไรก็ตามการพัฒนาฝีมือและคุณภาพของแรงงาน เพื่อตอบโจทย์ภาคอุตสาหกรรม และการจ้างงานเป็นความจำเป็นเร่งด่วนของจังหวัดปัตตานี บรรยากาศภายในงานโดยรอบมีการจัดบูธเพื่อนำเสนอนิทรรศการและผลงานกว่า 20 บูธ โดยผลงานทั้งหมดมาจากการวิจัยและการบริการวิชาการที่สถาบันการศึกษาได้ถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชน ได้แก่บูธแสดงเครื่องมือและเทคโนโลยีพร้อมใช้เพื่อช่วยยกระดับรายได้ บูธผลงานในโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ้าบาติก และบูธผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้าเกษตรและประมง
จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีชาวเลปันนารีนะคะ วันนี้เรามาร่วม กับโครงการแก้จนนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆสำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะ ซึ่งเราได้รับโอกาส ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นผงโรยข้าวที่ทำจากก้างปลานะคะ ซึ่งท่านอาจารย์ที่ทำเรื่องของการแก้จน โดยช่วยอาจารย์ก้อยนะคะท่านก็เอาผลิตภัณฑ์เข้าห้องแลบเพื่อดูในเรื่องของแคลเซียมนะคะ ซึ่งปรากฏว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถบอกต่อได้เลยว่าเรามีแคลเซียม 100% นะคะ ก็ส่งผลให้เราได้ ทำเป็นการค้าขายในระดับชุมชนเรารวมไปถึงขยายเครือข่ายในพื้นที่ และกลุ่มเราก็เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยด้วย เพื่อกระบวนการเรียนรู้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำค่ะ ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เกิดในกระบวนการสร้างงานสร้างอาชีพ และสร้างกระบวนการสันติภาพในพื้นที่ชุมชนเราค่ะ
ภาคบ่ายยังมีการแบ่งกลุ่มตามประเด็นสำคัญของพื้นที่เพื่อให้สถาบันการศึกษาและหน่วยงานสนับสนุนทุนวิจัยรับฟังข้อเสนอความต้องการจากพื้นที่ได้แก่ กลุ่มที่ 1 นวัตกรรมช่วยสร้างรายได้ เช่น นวัตกรรมด้านพืช ด้านปศุสัตว์ กลุ่มที่ 2 กลุ่มการพัฒนาสินค้าอัตลักษณ์ปัตตานี และกลุ่มที่ 3 ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนในจังหวัดชายแดนใต้ผลการประชุมในครั้งนี้ก่อให้เกิดการขยายโอกาสด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ และเกิดการสร้างช่องทางการตลาดใหม่ๆสำหรับผู้ประกอบการวิสาหกิจและชุมชนในพื้นที่ นับว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่สถาบันการศึกษาภายใต้กระทรวงอว.ได้ใช้องค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม